ตำรวจเร่งขยายผลจับกุมอาวุธปืนดัดแปลงที่มีต้นทางจากพื้นที่นครศรีธรรมราชพร้อมกับระดมตำรวจทุกแห่งในพื้นที่กวาดล้างอาวุธปืนผิดกฎหมายทุกประเภทค่ะ นายขจรเกียรติรักษ์พันธิตมณีผู้ราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชพลตำรวจตรีสมชายซื่อต่อตระกูลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชเปิดปฏิบัติการขยายผลกวาดล้างอาวุธปืนผิดกฎหมายทุกประเภทโดยระดมเจ้าหน้าที่จากทุกสภ.แล้วก็ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าทำความเข้าใจและเร่งปฏิบัติการครอบคลุมทั้ง 23 อำเภอของนครศรีธรรมราชโดยมุ่งเน้นไปที่กลุ่มเป้าหมายต้นทางก็คือแหล่งซื้อขายผลิตดัดแปลงผู้ซื้อผู้ครอบครองค่ะ ปฏิบัติการครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากเจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้นบ้านเช่าที่ดัดแปลงเป็นโรงงานขนาดย่อมผลิตลำกล้องและดัดแปลงอาวุธปืนบีบีกันแบล็งกันและสิ่งเทียมอาวุธปืนแม้ว่านายวิรยุทธ์พันธรังสีผู้ต้องหาคนสำคัญเป็นผู้เช่าบ้านและผลิตปืนดังกล่าวจะยิงตัวเองเสียชีวิตแล้ว อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ยังจับกุมผู้ต้องหาอีก2คนค่ะที่เป็นเจ้าของบัญชีม้าและผู้ที่ทำหน้าที่รับส่งอาวุธให้กับลูกค้าซึ่งทั้งสองคนให้การที่เป็นประโยชน์สามารถที่จะสอบสวนขยายผลได้ ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่เทคนิคการสืบสวนข้อมูลดิจิทัลกำลังประสานให้ผู้บริการแพลตฟอร์มจำหน่ายสินค้าในประเทศไทยเพื่อขอข้อมูลรายละเอียดประวัติการซื้อขายของร้านค้าที่อยู่ในแพลตฟอร์มการตัดโอนบัญชีค่าสินค้าโดยอยู่ระหว่างการตอบรับอย่างเป็นทางการเนื่องจากการตรวจสอบบัญชีบางส่วนนั้นมีข้อติดขัดบางประการค่ะเนื่องจากมีผู้ให้บริการเป็นคนกลางตัวเชื่อมทำให้ยังมีข้อมูลไม่เพียงพอค่ะ